เราจะเปิดเลขห้องกระทันหันระหว่างไลฟ์โดยไม่บอกคนดูก่อนแล้วใครเข้ามาเราจะส่งอะไรก็ได้ให้หนึ่งอย่างไปดูกันมันคนอารมณ์ดีวะทุกคนเดี๋ยวมาใครเข้าห้องพี่ทันเดี๋ยวพี่แจกของอย่างหนึ่งอยากได้เลยบอกอ่ะเปิดคู่นะทุกคนแล้วก็เปิดเลขห้องปั๊บเลขห้องสองหกห้าสามเจ็ดหกเจ็ดใครเข้ามาเดี๋ยวแจกหนึ่งอย่างคิดจะแจกก็แจกดูดิใครมันจะมือเร็ววะไม่ได้ตั้งตัวสักคนโอเคน้องน้องเข้าทันได้ไงวะฮัลโหลน้องชายคุยไม่ด้วยถ้าไม่คุยไม่ไม่ได้นะอยากได้อะไรน้องน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องจะคุยไหมพี่ไหมฮัลโหลน้องน้องไดยินพี่ไหม น้อง น้องไดยินไหม
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่ได้ยินนะ
ได้ยิน
ได้ยินพี่ได้ยิน
เออได้ยินได้ยินทำไมอ่ะ
พี่ชายอะไรผม
ก็จะเอาอะไรแล้วเองจะพูดแบบนี้ทำไมเนี่ย เองจะแอบกระซิบทำไม
หลายคนผมอยู่หลายคนพี่ผมอยู่หลายคน
อ๋ออยู่หลายคน
สามสี่คนนะพี่
เขาหลับเหรอ
ครับครับ
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคจะจะเอาอะไรจะเอาอะไรก็คือจะเอาอะไรได้หมดเลยอะที่ส่งได้
ขอเพชรขอเพชรได้ไหมครับพี่
ขอเพชรไม่ได้ขอเพชรอะไม่ได้ต้องเป็นของใน Free Fire เนี่ยเป็นของใน Free Fire ที่ส่งให้ได้อะ
เอาเอาเอาเลยวะ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร เอาอะไรดูดูดูในกล่องอะในกล่องจดหมายในกล่องของขวัญอะเอาอะไร
เอาดาวหัวใจพี่เอาดาวหัวใจ
อ๋อเอาได้หัวใจใช่ไหม
ครับพี่ครับพี่
โอเคแป๊บแป๊บ เดี๋ยวแม่เองตื่นพ่อแม่ก็นอนอยู่ใช่ไหม
อะไรครับพี่
พ่อแม่ก็นอนอยู่ใช่ไหม
ครับพี่ครับ
โอเคโอเค
อย่าพูดสินะ
โอเคมันออกลำโพงอ่ะส่งให้ละ
พี่อยากให้ผมตอนไหนครับ
ก็ทาหัวใจไงทาหัวใจพอ
ให้ผมตอนไหน
ทาเดียวอันเดียว
ตอนไหนพี่ตอนไหน
ตอนนี้แหละกำลังจะส่ง
พี่ครับพี่
โอเค ส่งไปละส่งไปละได้ยังได้ยังส่งไปละได้ยังมึงได้ยังเนี่ยได้ยังได้ยัง
อะไรครับพี่
ได้แล้วหรือยังส่งแล้ว ได้ของหรือยังได้ของหรือยัง
ได้แล้วครับได้แล้วครับพี่สุดหล่อ
โอเคเจอกันฝันดีฝันดีไปละเจอกัน
ได้แล้วครับพี่สุดหล่อ
โอเคโอเคเจอกันไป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  โอเค ไปไป